สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดเป็นตัว การ์ตูนจากคุกกี้รันนะครับ คือคุกกี้ราชินีน้ำแข็งนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะวาดเป็น หัวกลมๆนะครับ เสร็จแล้วก็ตัวนะครับ เราจะวาดตัว ให้ยาวลงมานะครับ เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เป็นขานะครับ ขาจะยืนไขว้กัน ปลายเท้าก็จะมนๆนะครับ แล้วก็เป็นขาอีกข้างหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ อย่าเพิ่งใส่เสื้อผ้าให้ราชินีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแขนนะครับ แขนก็จะยาวออกมา แขนอีกข้างหนึ่ง คราวนี้ก็ใส่เป็นชุดให้ราชินีน้ำแข็งนะครับ เป็นตัวลงมาแล้วก็เป็นกระโปรงนะครับ กระโปรงเราก็จะวาดเป็น ตรงๆมาก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาใส่ ในส่วนที่แบบว่าเป็น อ่า เป็นแบบ ลายหยักๆของกระโปรงนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นขีดออกมา สักสามหยักนะครับ นะครับ แล้วก็ลายที่ท้องก็จะเป็นลายประมาณ ขึ้นมาเป็นขดๆ อ้าว เราก็ได้ตัวแล้วนะครับ มีสร้อยคอ มี เครื่องประดับต่างๆนะครับ แต่เรายังไม่ได้วาดหัวกันเลย มีถุงเท้า มีรองเท้าเป็นรองเท้าสเก็ตน้ำแข็งนะครับ คราวนี้หัว หัวก็อยู่ในลักษณะวงกลมนะครับ เราขีดแบ่งนิดนึง เพื่อให้วาดง่ายขึ้น แล้วเราก็ วาดทรงผมนะครับ เป็นการแบ่งข้างในวงกลมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทรงผม ต่อมาก็ วาดเป็นเหมือนรูปบลูเบอร์รี่อยู่บนหัวนะครับ เป็นกลมๆ เสร็จแล้วก็มี จุดข้างบนนะครับ เป็นเหมือนเป็นลูกบลูเบอร์รี่ มีใบด้วย ต่อมาเรามาวาดลูกตากันนะครับ วาดเป็นโค้งๆ เหมือนตัว ยู ก่อนนะครับ แล้วก็ เป็นคิ้วนะครับ ทำตัว ยู ใหญ่ขึ้นนิดนึง เมื่อกี้เล็กเกินไป แล้วก็ปาก คราวนี้เรามาทำเป็นไม้เท้าน้ำแข็งนะครับ ขีดเป็นเส้นตรงๆลงมาคู่กันสองเส้นนะครับ ขีดเป็นเส้นตรงๆลงมา เอาหนากว่านี้หน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวจะวาดยากนะครับ หนาๆ อ่า ตรงปลายก็ ตัดลงมา เสร็จแล้วก็จะเป็น ด้านด้านบนนะครับ จะเป็นคล้ายๆมงกุฎ ก็วาดเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ แล้วก็ เป็นกลีบหนึ่ง กลีบสอง กลีบสาม มีเป็นจุดๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดเส้นกันเนาะ นี่ครับ ก็ ร่างดินสอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมามาตัดเส้นกันดีกว่านะครับ ใช้ปากกาเส้นใหญ่ๆเลย ตัดเส้นขอบนะครับ ตัดเส้นขอบไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวข้างในเราจะใช้ปากกาเส้นที่เล็กลง ก็ตัดเส้นไปนะครับ เส้นขอบ ส่วนของใบไม้ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนปิ่นปักผมเป็นอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ คล้ายๆลูกบลูเบอร์รี่อยู่บนหัว นะครับ เป็นเส้นขอบที่เราตัดเอาไว้ต่อมาเดี๋ยวเราใช้ปากกาที่เล็กลงนะครับ มาเก็บรายละเอียด ก็ ตัดลงไปนะครับ ก็จับปากกายาวออกมาแบบนี้อาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ แต่ว่าถ้าจับสั้นก็เดี๋ยวจะบังรูปนะครับ เดี๋ยวน้องๆจะ มองไม่เห็นรูปกัน อืม มองเห็นหรือเปล่า ก็ พยายามเปลี่ยนโคมไฟใหม่นะครับ เพราะว่าโคมไฟเดิมมัน มืดๆเนาะ อันนี้สว่างขึ้นหรือเปล่า ต่อไปก็มาวาดลวดลายต่างๆนะครับ ตรงหน้าเราร่างไว้เรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องกลัวนะครับ เราค่อยมา วาดทีหลังก็ได้ เราวาดส่วนที่เป็นรายละเอียดอื่นๆกันก่อนก็ได้นะครับ ขา ถุงเท้า แล้วก็เท้านะครับ มีสเก็ตน้ำแข็งด้วย สเก็ตน้ำแข็งมีลวดลายนิดนึง อ่า ต่อมาก็เสื้อนะครับ เป็นเหมือนเสื้อเกาะอกเนาะ แล้วก็มีเป็นสร้อยคอด้วย ต่อมาเราวาดส่วนที่เป็นคิ้วก่อนนะครับ เพราะว่า มันทับตรงอื่น ถ้าเราวาดผมไปก่อน สิ่ง สิ่งที่ตามมาก็คือ เดี๋ยวเราจะขีดเส้นทับนะครับ นี่ครับ เส้นตรงนี้ครับ ถ้าเราขีดมาผิดปุ๊บคิ้วเราก็จะเป็นคิ้วลายนะครับ แต่ถ้าเราวาดคิ้วก่อน เดี๋ยวตอนที่เรา วาดผมมันจะง่ายขึ้นนะครับ ตาให้มีแบบเป็นชั้นในด้วยก็ได้ คราวนี้มาวาดผมนะครับ เราขีดไปถึงคิ้วเราก็หยุดนะครับ แล้วเราก็มาขีดใหม่ ถึงคิ้วเราก็หยุด แล้วเราก็มาขีดใหม่ ตรงนี้ก็ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น คุกกี้ราชินีหิมะนะครับ ง่ายๆกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาระบายสีตัวนี้กันนะครับ สวัสดีครับ